สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทาง YouTube ขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม กันนะครับ วันนี้ไร่อ้อยสมใจนะครับ วันนี้ มาขายน้ำอ้อยอยู่นะครับ น้ำอ้อยสดนะครับ ก็อยู่ที่ร้าน น้ำอ้อยนะครับ ตอนนี้ วันนี้นะครับ มีแขกมาเยี่ยมครับ มีแขกมาเยี่ยม นางหมวยครับ ชื่อว่านางหมวย <laughs> มาเยี่ยมเป็นประจำครับ เพราะว่าที่ร้านนี้เนี่ยมีแขกมาเยี่ยมเยียนเยอะนะครับ เดี๋ยวก็จะ ให้ เพื่อนๆได้ดูกันว่ามีใครมาเยี่ยมกันบ้างนะครับ ครับ นี่ก็คือนางหมวยนะครับ นางหมวย ส่วนนี้นี่คือเจ้าไทเกอร์นะครับ เจ้าไทเกอร์
เกิดยายกัน
<laughs> ไทเกอร์ไทเกอร์ เนี่ยมาเฝ้าที่ร้านอยู่ประจำนะครับ มากินข้าวกินอาหารอยู่ที่นี่ประจำ และก็นี่ นี่คือตัวขี้เกียจครับตัวขี้เกียจ นอนทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ให้เฝ้ายามไม่ได้เพราะหลับยามครับนี่หลับยาม หลับยาม หลับได้ทั้งวันนะครับ ไปตื่นโน่นตอนกลางคืน นะครับ ก็วันนี้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆครับก็ จะพาเพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชม มาดูนะครับ วันนี้ก็จะทำการเนี่ยปอกอ้อย ชุดนี้นะครับ ชุดนี้อ้อยชุดนี้ นะครับ ซึ่ง เป็นอ้อยที่ว่า พิเศษ ยังไงนะครับ นี่คืออ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ แต่ว่า อายุเขานะครับ2 ปีนะครับ นี่2 ปี เพราะว่า เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ตัดมาคั้นนะครับ พอถึงเวลาตัดมาคั้น ก็บังเอิญน้ำท่วมอีกหลายเดือนนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดมาคั้นอีกนะครับ ก็จนเขาอายุ ครบ2 ปีพอดีแล้วนะครับ ซึ่งก็ยาวมากนะครับ ก็ ยาวประมาณ 5 เมตร นะครับ 5 เมตร ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อายุเขามากเกินนะครับ ยาวเกินคือ2 ปีแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะ มาลองดูนะครับ มาคั้น ปอกแล้วก็คั้นดูมาลุ้นดูว่า อ้อยอายุ2 ปีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ความหวานอยู่ระดับไหน นะครับ ลูกหวานมากหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเสียไหม ไส้เขาจะแห้งหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ครับผม เพราะว่าก็ไม่เคยคั้นเหมือนกันนะครับ อ้อยอายุ2 ปีว่าจะเป็นยังไง ก็ เคยคั้นแต่ปีกว่าๆนะครับหรือว่าไม่ถึงปี นะครับแต่อ้อยอายุ2 ปีเนี่ยก็ไม่เคยคั้นก็วันนี้ก็ จะคั้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวยังไง คั้นเสร็จแล้ว สีของเขาเป็นยังไงสีอะไรนะครับรสชาติเป็นยังไง นะครับหรือว่า ลำของเขานะครับ ไส้ของเขาจะเป็นยังไงบ้างเสียหรือเปล่าหรือว่ายังปกติหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับ คลิปนี้รอบนี้นะครับเดี๋ยวดูกันแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเวลา ปอกอ้อยแล้วก็คั้นน้ำดูกันก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อีกคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ